สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับค่ำคืนวันที่สามตุลาคมนะครับก็เพื่อนๆหลายๆคนก็คงได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่ช็อกกันทั้งประเทศกันเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนแล้วนะครับก็เรียกว่า เมื่อช่วงเย็นๆนะครับของวันนี้นะครับก็เกิดเหตุการณ์ที่หลายๆคนก็คง ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับแต่มันก็เกิดขึ้นอีกแล้วกับในประเทศไทยนะครับในประเทศไทยนะครับก็ ผมเองก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับผู้ที่ ต้องประสบเจอกับตัวเหตุการณ์ตัวนี้นะครับอ่ะโอเคครับผม ตัวเหตุการณ์ตัวนี้นะครับตามจริงอ่ะผมเองก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ตัวนั้นด้วยก็ได้เช่นกันนะครับเพราะตามจริงก็มีคิวมี plan ที่จะไปเก็บตัวภาพบรรยากาศที่แถวโซนสยามพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์มาบุญครองอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในวันนี้ก็ครึ้มอกครึ้มใจนะครับว่าขอเปลี่ยนแผนนะครับก็หลังจากที่ผมอัพตัวคลิป Nintendo Switch สอง ไปเมื่อช่วงประมาณสักก่อนสี่โมงเย็นนะครับหลังจากนั้นละสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมเองก็ออกเดินทางนะครับหลังจากเลิกงานเนี่ยก็ เก็บของนะครับออกเดินทางเลย เพื่อที่จะเอาตัว Joy Controller DualSense นะครับที่เพื่อนๆส่งมาให้ค้างเติ่งตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่พอดีผมติดธุระนะครับก็ ตามจริงจะมีแพลนไปซ่อมในวันพรุ่งนี้นะครับที่ห้าง MEGA PLAZA ก็อ่ะคิดกันได้โอเคจะสี่โมงเย็นแล้วก็อ่ะเดินทางไป MEGA PLAZA ดีกว่านะครับเอาตัวเคสตัวงานงานอาการเสียของตัวจอย DualSense เนี่ย ที่มันมีปัญหานะครับไป ให้ช่างเล็กที่ห้าง MEGA PLAZA เนี่ยช่วยดูเลยดีกว่านะครับก็ ในช่วงระหว่างเดินทางเนี่ยก็โอ้โหเรียกว่า ก็ คิดแล้วคิดอีกนะครับว่าจะไปดีหรือไม่ไปดีนะครับเพราะว่าเวลามันค่อนข้างที่จะ ใกล้ช่วงที่ห้างปิดไปแล้วด้วยนะครับเพราะผมเองก็ไม่สามารถที่จะประเมินได้ว่าเราจะไปถึงห้าง MEGA PLAZA เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับประมาณช่วงเวลาไหนนะครับเพราะตัวฝนเนี่ยก็ตั้งเขามาด้วยอีกนะครับว่าจะตกไม่ตกแลนะครับก็ สุดท้ายก็ได้ เอาตัวจอย controller DualSense ตัวนี้นะครับที่เป็นอาการจอย drift ที่ผมเช็คแล้วนะครับว่ามัน drift จริงๆโดยเฉพาะฝั่งซ้ายเนี่ยก็ส่งถึงมือช่างเล็กนะครับในการซ่อมแซมนะครับแต่ ในช่วงระหว่างที่ผมรอคอยเจ้าตัวอาการเสียของตัวจอย DualSense นี้จะซ่อมเสร็จนะครับผมก็สำรวจ ตลาดของวงการวิดีโอเกมที่ห้าง MEGA PLAZA หน่อยนะครับเพราะเพื่อนๆก็ทราบทราบกันอยู่แล้วว่าทางผมเองก็เพิ่งกลับมาจากงานโตเกียวเกมโชว์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ได้เห็นสภาพตลาด ของอ่าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะครับไปพอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะในวงการวิดีโอเกมที่มัน มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี ที่หันไปทางไหนก็จะเริ่มเห็นมากขึ้นนะครับหรือจะเป็นในรูปแบบของการเล่นเกมในแบบชนิดแผ่นหรือว่าตลับที่เราจับต้องได้กันเนี่ยเริ่มที่จะมาอยู่ในรูปแบบดิจิตอลนะครับเป็นตัวโค้ดนะครับเป็นกระดาษนะครับเกมไหนก็จะเป็นโค้ดให้เรา เลือกหยิบเข้าไปซื้อนะครับแล้วก็ไป redeem บนตัวแพลตฟอร์มต่างๆนะครับก็จะเป็นในรูปแบบของดิจิตอล มากขึ้นนะครับมากขึ้นนะครับพอมาถึงห้าง MEGA PLAZA ก็อ่ะโอเคก็ลองสำรวจตลาดหน่อยเพราะอย่างน้อยตัวผมเองยังมีภาพจำนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่ประเทศญี่ปุ่นอยู่เดี๋ยวมันอาจจะ fade จางๆไปใช่ไหมครับก็เลยอ่ะลองเดินสำรวจดูหน่อยนะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่ทางผมเห็นนะครับทางผมเห็นเลยก็คือที่ห้าง MEGA PLAZA เนี่ย จะเห็นว่า เริ่มมีความหลากหลายของตัวรูปแบบของการเล่นเกมเนี่ยที่มากขึ้นโดยเฉพาะแพลตฟอร์มด้านของเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง Xbox Series นะครับเพราะตัวผมเองก็ดันไปเจอนะครับตัว Xbox Series S ตัวรุ่นสีดำขนาดหนึ่งเทราไบต์นะครับวางตั้งงานอยู่เลยนะครับก็เรียกว่าโอ้โหก็ในบ้านเราก็แสดงว่าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่างตัว Xbox Series ก็คงจะมีผู้นิยม ในระดับหนึ่งนะครับมีคน ที่ที่นิยมตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวนี้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับไม่งั้นทางร้านเนี่ยก็คงไม่สั่งเข้ามาจำหน่ายอย่างแน่นอนนะครับและ สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือตัว Joy Controller นะครับของทางด้านฝั่ง Xbox ที่มีวางขายเกลื่อนเลยนะครับแบบหลากหลายร้านเลยนะครับและก็หลากหลายสีสันนะครับเรียกว่าถ้าใครที่หาสีไหนไม่ได้นะครับก็ลองแวะมาดูที่ห้าง MEGA PLAZA ดูก็ได้นะครับเพราะก็มีสีตัว จับจับหลายหลายสีเลยทีเดียวนะครับหลายสีเลยทีเดียวอันนี้ก็เป็นทิศทางที่ ดีนะครับกับวงการวิดีโอเกมในบ้านเราที่เริ่ม ที่ร้านร้านรวงร้านค้าต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะ เปิดในเรื่องของตัว ระบบการเล่นที่มากขึ้นที่ไม่ได้โดนผูกขาดแค่ PlayStation หรือว่า Nintendo นะครับก็ก็เรียกว่าเป็นทิศทางที่ดีนะครับทิศทางที่ดีเพราะว่าตัว Xbox Series S ตัวรุ่นสีดำเนี่ยตอนที่ผมไปประเทศญี่ปุ่นเนี่ยผมยังไม่ได้เห็นตัวกล่องเป็นๆเลยนะผมยังเห็นแค่เป็นตัวกระดาษนะครับที่เห็นว่าอ่ะถ้าใครจะเอาเนี่ยก็สั่งซื้อเอานะครับแต่ว่ามาประเทศไทยเนี่ยโอ้โหเห็นตัวกล่องเป็นๆนะครับตัวกล่องเป็นๆเลยนะครับก็มองว่ามันก็เป็นทิศทางที่ดีแล้วนะครับแต่ว่า สิ่งที่อ่าน่าจะต้องเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้นี้หรืออีกปีสองปีนะครับกับห้าง MEGA PLAZA เนี่ยอ่าผมมองว่าก็น่าจะเป็นในเรื่องของตลาดเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี นะครับสาย พี ซี นะครับที่น่าจะเริ่มต้องมีตัวเลือกที่ มากขึ้นนะครับเพราะว่าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยผมหันไปทางไหนนะครับก่อนที่จะเดินเข้าไปในซุ้มของโซนเครื่องเล่นเกมคอนโซล Nintendo Switch หรือว่า PlayStation ห้า เนี่ยก็จะต้องผ่านเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมสายพกพาของทางฝั่ง พี ซี เนี่ย วางให้เตะตาให้ได้ลองจับให้ได้ลองสัมผัสอยู่ก่อนเสมอๆนะครับแล้วก็มันก็มีหลากหลายแบรนด์นะครับซึ่งไอตัว ตลาดของเครื่องเล่นเกมพกพาแบบนี้แหละนะครับที่ผมมองว่า ทางห้าง MEGA PLAZA เนี่ยในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีตัวแทนจำหน่ายนะครับในตัวแบรนด์อื่นๆนะครับที่ไม่ได้เป็นแบรนด์ของ ASUS หรือว่า Lenovo ก็ได้นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าตลาดเครื่องเล่นเกมเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี เนี่ยมันยังมีอีกหลากหลายแบรนด์นะครับโดยเฉพาะแบรนด์ในฝั่งของประเทศจีนนะครับที่เตรียมที่จะ เข็นออกมานะครับหลากหลายรูปทรงหลากหลายขนาดนะครับหลากหลายสเปคนะครับแล้วก็ตลาดในด้านประเทศไทยสำหรับตัวห้าง MEGA PLAZA เองเนี่ยก็น่าจะมีศักยภาพในการจัดจำหน่ายนะครับกับตัวสินค้าเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี ได้เหมือนกันนะครับได้ได้เหมือนกันนะครับเพราะอย่างเช่นตัวตอนที่ผมเอาตัว Joy Controller DualSense ไปให้ทางช่างเล็กช่วยซ่อมเนี่ยโอ้โหเรียกว่าคิวพี่น้องเกมเมอร์นะครับที่คาดว่าน่าจะมาจากต่างจังหวัดนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ยังคงมาแวะเวียนใช้บริการที่ห้าง MEGA PLAZA กันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะนะครับก็กว่าที่ผมจะซ่อมเสร็จเนี่ยผมแวะเข้าไปรับเนี่ยตัวจอย DualSense ที่อาการจอย drift เนี่ยประมาณเกือบเกือบหกโมงนะครับทิ้งไว้ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงกว่าๆนะครับประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับประกอบกับตัวฝนมันตกด้วยแหละนะครับแบบกระหน่ำเลยท่วมเลยนะครับห้าง MEGA PLAZA หน้าหน้าห้าง MEGA PLAZA นะครับก็อ่าโอเคก็อ่าได้ได้อ่าถือโอกาสในการสำรวจตลาดของห้าง MEGA PLAZA เปรียบเทียบกับทางฝั่งญี่ปุ่น เอาตัวมุมมองตัวนี้มาฝากเพื่อนๆให้ได้รับรู้กันด้วยเลยแล้วกันนะครับด้วยเลยแล้วกันนะครับก็อ่าอันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลนะครับที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆในช่วงค่ำคืนของวันที่สาม ตุลาคมนะครับส่วนราคาค่าซ่อมนะครับ เพื่อนๆลองติดต่อไปทางช่างเล็กดูได้เลยแล้วกันนะครับผม ถ่ายติดตัวเบอร์โทรกับตัวร้านของช่างเล็กเอาไว้แล้วนะครับค่าซ่อมเนี่ยอาการจอย drift เนี่ยด้านซ้ายด้านเดียวเนี่ยทางช่างเล็กคิดผมอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทนะครับส่วน ตัวจอย controller DualSense ตัวนี้ผมก็เช็ค test ที่หน้าร้านเลยนะครับว่าอาการเนี่ยโอเคหายจากอาการจอย drift เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็คงจะได้จัดส่งให้ เพื่อนๆนะครับกลับคืนไปในช่วงสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมในตัวคลิปนี้ก่อนนอนกันไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ